ทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับห่วงใยพี่น้องเกษตรกรนะครับให้แนะนำในการเฝ้าระวังการรุกรานแมลงศัตรูพืชแมลงศัตรูข้าวและหนอนกอข้าวในช่วงฤดูปลูกข้าวครับ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรและผู้ปลูกข้าวมีการประกาศแจ้งเตือนช่วงฤดูการปลูกข้าวนะครับให้เฝ้าระวังแมลงศัตรูข้าวและหนอนกอข้าวเนื่องด้วยการปลูกข้าวของประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงระยะแตกกอนะครับโดยมีพื้นที่ปลูกข้าวถึง 8,028,956 ไร่ ก็มักจะพบการเข้าทำลายของหนอนกอข้าวครับซึ่งก็อาจจะสร้างความเสียหายที่รุนแรงได้ดังนั้นในช่วงระยะเวลาข้าวแตกกอเนี่ยถือเป็นช่วงที่สำคัญก็ขอให้เกษตรกรหมั่นตรวจแปลงนาของตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยประเทศไทยมักพบการรุกรานพื้นที่ปลูกข้าวจากหนอนกอข้าวถึง 4 ชนิดนะครับได้แก่หนอนกอสีครีมหนอนกอแถบลายหนอนกอสีชมพูและหนอนกอแถบลายสีม่วงนะครับซึ่งทั้ง 4 ชนิดนี้เมื่อตัวโตเต็มวัยก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืน โดยหนอนกอสีครีมเพศเมียครับก็จะวางไข่เป็นกลุ่มตามปลายใบข้าวส่วนหนอนกอแถบลายเพศเมียจะวางไข่บริเวณที่โคนใบข้าวแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใต้ใบข้าวนะครับสำหรับหนอนกอสีชมพูเพศเมียวางไข่เรียงเป็นแถวระหว่างกาบใบและลำต้น ในส่วนของหนอนกอแถบลายสีม่วงเพศผู้ครับมองดูคล้ายมีรูปตัววายอยู่ตรงกลางปีกซึ่งต้นข้าวที่ถูกหนอนกอเข้าทำลายนะครับตัวหนอนเนี่ยจะเจาะเข้าไปทำลายกาบใบทำให้กาบในนะฮะมีสีเหลืองหรือว่าสีน้ำตาลซึ่งก็จะเห็นเป็นอาการช้ำๆครับ
โดยพบการทำลายนะครับหลังจากการหว่านข้าวแล้วนะครับประมาณ 1 เดือนเป็นต้นไป ซึ่งเมื่อฉีกกาบใบครับก็จะดูพบว่าตัวหนอนแล้วก็หนอนโตขึ้นครับจะเข้าไปกัดกินในส่วนของลำต้นทำให้เกิดอาการใบเหี่ยวแล้วก็ในระยะแรกนะครับใบแล้วก็ยอดเนี่ยจะถูกทำลายนะครับก็คือจะเหลืองในระยะเวลาต่อมานะครับซึ่งการทำลายในระยะข้าวแตกกอนี้นะครับก็ทำให้เกิดอาการยอดเหี่ยวนะครับถ้าหนอนเข้าทำลายในระยะข้าวตั้งท้อง หรือว่าหลังจากข้าวออกรวงก็จะทำให้เมล็ดข้าวลีบทั้งรวง รวงข้าวก็จะมีสีขาวเรียกว่าอาการว่า ข้าวหัวงอกนะครับซึ่งในช่วงของฤดูการปลูกข้าวก็ขอให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับได้เตรียมพื้นที่แปลงปลูกข้าวด้วยวิธีการไถดินหลังเก็บเกี่ยว เพื่อทำลายหนอนนะครับแล้วก็ดักแด้ของหนอนกอข้าวที่อยู่ตามตอซังแล้วก็ปลูกพืชนะครับหมุนเวียนเพื่อเป็นการจัดวงจรนะครับตัดวงจรนะครับชีวิตของหนอนกอข้าว พร้อมทั้งใช้วิธีการดักล่อนะครับผีเสื้อหนอนกอข้าวนะครับด้วยวิธีการใช้แสงไฟเพื่อมาทำลายนี้ทั้งนี้นะครับก็ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปครับเนื่องจากจะทำให้ใบข้าวที่สวยนะครับจะดึงดูดหนอนกอข้าวที่ชอบวางไข่นะครับผม